เคล็ดลับที่ทำให้ผู้อื่นอยากทำในสิ่งที่คุณต้องการครับหนึ่งในหัวใจในการติดต่อสื่อสารกับผู้อื่น จากหนังสือขายดีตลอดกาลของคุณเดล คาร์เนกี How to Win Friends and Influence People ครับซึ่งตอนเริ่มเรื่องครับคุณเดลได้เล่าว่าคุณเดลเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบกินสตรอเบอรี่ราดด้วยครีมเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็เขาก็เป็นคนที่ชอบตกปลาด้วย ตอนที่เขาไปตกปลาครับเขาก็รู้ดีว่าปลาเนี่ยไม่ได้ชอบกินสตรอเบอรี่เหมือนกับเขา และเขาก็ไม่ได้เอาสตรอเบอรี่ให้กับปลากินด้วย แต่เขากลับให้หนอนไส้เดือนกับปลากิน ซึ่งเป็นสิ่งที่ปลาชอบต่างหาก คุณเดลก็คิดครับว่าทำไมเราถึงไม่เอาหลักการเรื่องนี้ครับมาใช้ในการติดต่อสัมพันธ์กับผู้อื่นล่ะ คุณเดลก็ได้ยกตัวอย่างนะครับในการอธิบายเรื่องนี้ให้เราเข้าใจกระจ่างขึ้นนะครับเป็นเรื่องของชีวิตจริงของคุณเดลแล้วก็หรือชีวิตของลูกศิษย์ที่มาปรึกษากับคุณเดลนะครับอย่างเรื่องแรกครับเป็นเรื่องของจดหมายธุรกิจฉบับหนึ่งฮะที่ส่งมาถึงคุณเดลครับเป็นจดหมายของสถานีวิทยุในสมัยนั้นนะฮะซึ่งประมาณน่าจะเกือบ100 ปีแล้วนะฮะประโยคแรกๆของจดหมายเลยครับเขาเขียนว่าบริษัทเรามีความต้องการที่จะเป็นผู้นำในด้านธุรกิจวิทยุกระจายเสียง คุณเดลก็คิดแล้วก็เล่าให้เราฟังครับว่าใครจะแคร์คุณว่าคุณจะเสียความเป็นผู้นำหรือเปล่า คนก็สนใจว่าฉันเนี่ยกำลังจะถูกธนาคารยึดบ้านไปแล้วนะ หรือว่าตัวแมลงเนี่ยกำลังจะมาทำลายต้นไม้ที่ฉันรักในสวนของฉัน หรือว่าหุ้นที่กำลังถือเนี่ยกำลังตกอย่างแรงเลย หรือว่าเมื่อเช้าเนี่ยขึ้นรถไฟไม่ทันโดนหัวหน้าด่ามา ฉันไม่ได้รับเชิญไปงานเลี้ยงของเพื่อนของฉัน หรือว่าแพทย์ของฉันบอกฉันว่าฉันเป็นโรคสมองตีบ หรือบางครั้งก็บอกว่าฉันเป็นรังแค บลาบลาบลา คนจะมาสนใจปัญหาอื่นมากกว่าปัญหาส่วนตัวของเขาหรือ จดหมายฉบับนี้แสดงความเดือดร้อนของบริษัท แสดงความต้องการของบริษัท แต่ไม่ได้สนใจความต้องการของผู้อ่านเลย หรืออีกตัวอย่างหนึ่งครับ เป็นจดหมายของบริษัทขนส่งครับ ที่ส่งมาให้ลูกค้าท่านหนึ่ง จดหมายนี้มีจุดประสงค์ต้องการจะบอกว่าลูกค้าคนนี้เขาชอบส่งของมาที่บริษัทค่อนข้างล่าช้า ซึ่งทำให้บางครั้งเนี่ยบริษัทเนี่ยขนของขึ้นเรือไม่ทัน ซึ่งบริษัทนี้ก็เลยเขียนจดหมายไปหาลูกค้าครับว่าทางเราขอความกรุณาท่านมาส่งของเร็วขึ้น เพราะถ้าหากท่านส่งมาล่าช้าแบบนี้เราต้องเสียค่าแรงค่า OT พนักงานในการขนของ ให้กับท่านเป็นยังไงครับ อันนี้ประโยชน์ใครครับ ความต้องการของบริษัทหาใช่ความต้องการของลูกค้าไม่ถูกไหมครับ ทีนี้คุณเดลก็เลยแนะนำครับว่าถ้าหากจดหมายนี้ลองเปลี่ยนสักนิดนึงครับ เอาความต้องการของลูกค้านำครับ อย่างเช่น จดหมายส่งไปครับ เนื้อความเดียวกันครับ อยากให้ลูกค้าส่งเร็วขึ้นครับ แต่บอกไปแบบนี้ครับว่าการที่ท่านส่งของมาในเวลาที่ท่านส่งประจำอยู่นั้น จะเป็นช่วงเวลาที่หลายๆคนเนี่ยก็มาส่งในเวลานี้เหมือนกันทำให้รถของท่านเนี่ยต้องรอคิวนาน และในบางครั้งที่ของชุกชุมมาก อาจทำให้ของของท่านเนี่ยขึ้นเรือได้ไม่ทันเวลา อาจทำให้ลูกค้าของท่านเกิดความเสียหายได้ เราจึงขอแนะนำให้ท่านเนี่ยนำรถมาส่งของให้เราก่อนเวลาสักเล็กน้อย จะเป็นช่วงเวลาที่ไม่ต้องคอยคิวนาน และท่านจะมั่นใจได้ว่าสินค้าของท่านจะขึ้นเรือได้ตรงเวลา ลูกค้าของท่านก็จะได้รับของตรงเวลาอย่างแน่นอน เป็นยังไงครับ จดหมายฉบับหลังพูดแต่ ประโยชน์ของลูกค้าครับเอาประโยชน์ของลูกค้านำครับเอาความต้องการของลูกค้านำครับผลลัพธ์จดหมายฉบับที่2ให้เพื่อนๆฟังก็คงจะเห็นภาพแล้วครับว่าน่าจะได้ประสิทธิภาพเกิดความร่วมมือได้มากกว่าจดหมายฉบับแรกอย่างแน่นอนหรืออีกตัวอย่างนะครับเป็นเรื่องของเด็กที่น้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์กินน้อยกว่าปกติครับพ่อแม่ของเด็กก็ใช้วิธีทั่วไปครับดุด่าว่าลูกครับให้เหตุผลว่าเนี่ยลูกต้องกินเยอะๆนะจะได้ตัวโตแข็งแรงลองมาพิจารณาด้วยหลักการที่เราได้เรียนมานะครับไอ้ความต้องการตัวโตแข็งแรงมันเป็นความต้องการของพ่อแม่เด็กเขาอยากตัวโตแข็งแรงหรือเปล่าครับไม่เลยถูกไหมฮะทีนี้เรามาดูครับว่าเด็กคนนี้ต้องการอะไรครับพอมาค้นความจริงครับว่าเด็กคนนี้ต้องการอะไรครับก็พบว่าเด็กคนนี้เวลาออกไปปั่นจักรยานแถวบ้านครับจะไปเจอเด็กอ้วนตัวโตคนนึงครับที่ชอบแกล้งครับชอบรังแกครับโดยการจับเด็กคนนี้ครับลงจากจักรยานครับแล้วก็แย่งจักรยานไปขี่นะฮะซึ่งทำอย่างนี้เป็นประจำพอรู้เรื่องนี้ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมครับแน่นอนครับถึงจะเป็นเด็กน้อยครับแต่ก็มีความโกรธและก็อยากเป็นคนสำคัญอยากเป็นคนที่มีความเก่งอยากเป็นคนที่รู้สึกว่าเก่งกล้าสามารถพ่อของเด็กครับก็เลยบอกกับลูกของเขาว่าลูกสามารถคว่ำเด็กตัวโตคนนั้นได้สบายๆเลยถ้าลูกกินอาหารของแม่ที่จัดเอาไว้ให้และก็กินให้มากพอเมื่อพ่อได้บอกลูกแบบนี้ครับผลลัพธ์ก็คือเด็กกินทุกอย่างเลยครับเพื่อที่จะได้โตเร็วพอไปคว่ำเด็กคนนั้นได้ครับหรือเรื่องนึงครับเป็นเรื่องของเด็กผู้หญิงอายุ3ขวบครับที่ไม่ยอมกินข้าวพ่อแม่ของเด็กครับก็ได้อ้อนวอนหรือบางทีก็ด่าว่าทุกวิถีทางแล้วครับเพื่อจะให้เด็กกินแต่ก็ไม่ยอมกินสักทีพอค้นหาความต้องการแล้วครับก็พบว่าเด็กคนนี้มีพฤติกรรมที่ชอบเลียนแบบแม่ครับชอบทำตัวเป็นผู้ใหญ่เหมือนแม่พอรู้ความต้องการแบบนี้แล้วครับพอในวันรุ่งขึ้นครับตอนเวลาอาหารเช้าครับปกติเนี่ยพ่อแม่เด็กเนี่ยก็จะเป็นคนตักอาหารให้แต่ว่าวันนี้ครับพ่อแม่ของเด็กเนี่ยก็ได้แต่เตรียมอาหารไว้บนโต๊ะครับแล้วก็ออกจากห้องกินข้าวไปปล่อยเด็กอยู่ตามลำพังครับ ปรากฏว่าพอกลับเข้ามาอีกทีครับเด็กเนี่ยตักข้าวใส่จานตัวเองเรียบร้อยครับพอเห็นพ่อแม่เดินมาบอกกับพ่อแม่ด้วยครับว่า หนูได้เตรียมอาหารเช้าไว้เรียบร้อยแล้ว นี่นะฮะแล้วปรากฏว่าวันนั้นครับเด็กกินข้าว2จานเลยครับโดยไม่มีการคะยั้นคะยอแต่อย่างใดเพราะว่าเธอเนี่ยมีความรู้สึกว่าเธอเป็นคนสำคัญจากการแสดงความเป็นผู้ใหญ่ของตนเองครับหรือมีอีกเรื่องราวนึงครับเป็นเรื่องราวของคุณเดลครับที่เขาเนี่ยไปปรึกษากับเพื่อนเซลแมนคนหนึ่งครับที่เคยทำงานอยู่เกี่ยวกับบริษัทบ้านนะครับไปปรึกษาเรื่องบ้านกับคนนี้ครับเซลแมนคนนี้ครับให้คำปรึกษาแบบผ่านๆไม่ค่อยได้สนใจอะไรครับเป็นคำปรึกษาทั่วๆไปและแถมยังบอกให้คุณเดลเนี่ยไปอ่านข้อมูลเองในที่อื่นซึ่งใครๆก็รู้อยู่แล้วอะไรแบบนี้พออีกไม่กี่วันต่อมาครับกลับมีจดหมายจากเพื่อนคนนั้นครับที่บรรจงเสียเวลาเขียนอย่างดีแนะนำสินค้าที่เขาขายอยู่เซลล์คนนี้ก็ได้ทำผิดพลาดกฎมนุษยสัมพันธ์ครับที่ได้พยายามบอกแต่ความต้องการของตัวเองโดยที่ไม่สนใจความต้องการของคนอื่นเลยนะครับฉะนั้นคนที่ต้องการมีความสัมพันธ์กับเพื่อนมนุษย์ที่ดีขึ้นประสบความสำเร็จในการติดต่อกับเพื่อนมนุษย์ที่มากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานหรือว่าความสัมพันธ์ในครอบครัวหรือว่าความรักนะครับเราต้องฝึกฝนเรื่องนี้ครับฝึกเข้าใจความคิด และมุมมองของผู้อื่นได้ดีเท่ากับเข้าใจความคิดและมุมมองของตัวเองครับให้นึกถึงตัวอย่างของคุณเดลครับเรื่องสตรอเบอรี่กับปลาเอาไว้นะครับมันเป็นเรื่องที่เรียบง่ายแต่ทำให้เราเข้าใจเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดีเลยครับสุดท้ายครับคุณเดลก็ได้กล่าวเอาไว้ว่าถ้าหากมนุษย์คนไหนครับที่ได้เข้าใจเรื่องนี้นะครับประโยชน์อย่างน้อยที่สุดนะครับก็จะทำให้เกิดนิสัยที่ดีงามมากขึ้นในด้านการคิดถึงและเห็นประโยชน์ของผู้อื่นมากกว่าที่จะเห็นประโยชน์ของตัวเองฝ่ายเดียวเพียงเท่านี้ชีวิตก็จะก้าวหน้าขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งแล้วครับสำหรับเพื่อนๆที่ได้ฟังคลิปมาถึงตรงนี้นะครับก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จในการติดต่อปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนมนุษย์นะครับไม่ว่าจะเป็นด้านการงานครอบครัวหรือว่าความรักนะครับและสุดท้ายครับหากเพื่อนๆชอบคลิปความรู้แบบนี้นะครับความรู้ในด้านการพัฒนาความสัมพันธ์ของตัวเองให้ดีขึ้นมีความสุขได้ง่ายขึ้นก็กดติดตามช่องนี้ไว้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย